สวัสดีครับวันนี้แวนการ์ด เขาเรียกอะไรภาควีเขาเรียกอะไรนะสแตนดาร์ดดาวถึงรอบชิงแล้วครับ วันเสาร์ที่ 6มาแข่งกันเยอะมากเกือบ20
วันเสาร์ที่6ครับผม
คน ถือว่าเยอะแล้วช่วงโควิดหลังโควิดเนี่ยเป็นภาคเป็นวีล้วนๆนะครับคู่ชิงบอกเลยว่า คลื่นลูกเก่าไม่มาคลื่นลูกเก่าไม่มาคลื่นลูกเอ้ยคลื่นลูกใหม่ไม่มาคลื่นลูกเก่าจะไม่ไป แสดงว่ายังไม่มีคลื่นลูกใหม่ ไอ้นี่รุ่นเก่านะครับแชมป์ของเรานี่เองชื่ออะไรนะ
ชื่อเนลครับ
ชื่อเนวครั้งที่แล้วเอาเด็กอะไรมาเป็นแชมป์
คราวที่แล้วเอาโนวาครับ
แล้วคราวนี้
เอาคาเงโร่ครับ
เอาเปลี่ยนซะงั้น คาเงโร่นะต่อไปคู่ชิงโอ้บอกเลยว่าตำนานเรากลับมาครับตำให้ละเอียด ไอฮิวบอกว่าอะไรตำนานเลยนะ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนาน <laughs> อะไรนะอยู่ตลอดนะ
อ๋อตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานที่อยู่ทนแล้วกลับมาทำไมให้เขาเหยียบไอ้จอยจอยนี่คือเมื่อก่อนเนี่ยได้แชมป์5 ครั้งรวดไม่เคยมีใครทำลายได้นะครับสมัยกี่ปีแล้วจอย
โอ้โห3-4 ปีแล้วพี่
เป็นเซนโดยจอยนะ3 4 3 4 5 ปีก่อน5 ครั้งจนทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำลายเลยครับเขากลับมาครับครั้งแรกก็ชิงนะครับ วันนี้กลับมาชิงอีกแล้วด้วย ชิงด้วยอะไร
ชิงด้วยรอยัลเหมือนเดิมครับ
เซนโดยจอยมาเองนะครับนี่เมื่อก่อนเราเรียกเซนโดยจอยนะครับ ไม่เจอกับอะไรเคนโดชิเป็ดส้นตีนอะไรสักอย่างเจอ
ใครคือชีเป็ด
ไฟโทชิเป็ด
ชื่อเป็ดนะครับสมัยก่อนแล้วคลิปนู่นอ่ะคลิปเก่าๆอ่ะ เราเล่นตาเดียวรู้เรื่องแล้วครับภาค V หรือสแตนดาร์ดปังฉุบ ข้างล่างต่ำๆใครชนะลงก่อน แวบเฮ้ยเดี๋ยว
เอา แล้วนะ จุบเรือไง
จุ นะ
เหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมอ่ะไม่ละล้อเล่น
จุบหรืออะไร
คือเดี๋ยวบอกเลยนะว่าคู่นี้เพื่อนห้องเดียวกันใช่ไหม
ใช่
มันเป็นห้องเดียวกันนะครับตอนมัธยมตอนนี้ไปเรียนมหาลัยละ1 2
เอาจุบ
จุบ
3 จบ1 2 เอ้
เลย จุบเดียวจุบเดียว
โอเค
มึงเอาอีกไหมอีกจานไหม
ไป
อ่ะ
เอา1 2 3เฮิบเฮิบ เฮิบไหนบอกฉุบเดียวไหมทั้ง3ฉุบ
รักษาช่วงเดียว
โอ้โหไม่ได้มังฉุบยังเสมออ่ะ ตัดการ์ดกี่ใบว่ากันไปสลับกันก่อนไหม
เอาก่อนครับ
สลับต่างคนต่างสลับแล้วให้ตัดกี่ใบว่าไปตาเดียวรู้เรื่องนะครับ
อ่ะหยุด
ภาควีเราเล่นไม่นานครับแป๊บเดียว
เอา 7 7 1 2 3 4 5 6 7
พี่จะโกนเกินไปปะเนี่ยโอ้ตายแล้วพี่ลืมเปิดตัวขอโทษ พูดเบาๆดีกว่า ไม่แสบคอด้วย ตกลงใครลองก่อนเซนโดยจอย
ครับผม
เซนโดยจอยนะครับ
เอาสามใบ
เปลี่ยน3 ใบ นี่เขาเล่นสมัยก่อนตั้งแต่เปลี่ยน3 ใบแล้วก็ต้องสลับก่อนแล้วค่อยจั่วใช่ไหมแต่นี่อย่าลืมนะนี่ที่ใบอ๋อเดี๋ยว นี่ก่อนเล่นนี่คือ วันนั้นได้ข่าวว่าฝึกวันเดียวชิงเลยเหรอแชมป์เลยเหรอ
เดี๋ยว
ขี้คุยไปนะเนี่ย นี่ครับมีฝาแฝดนะครับอันนี้ก็ฝึกวันเดียวไหมครับแต่รอบแรกครับ
ไม่ ผมไม่ฝึกไม่ถึงวันพี่
เอาไม่ถึงวันถึงวันเอ้ยมันบอกฝึกครึ่งวันใช่ไหม
เอา5
ฝึกก่อนแข่งพี่
เนวฝึกกี่วันนะครึ่งวัน
เอา
หรือ1 วัน
วันหนึ่งครับวัน
อ๋อ1 วัน เอาละ
เอา สี่
วันนี้ทั้งมิสเตอร์ต้ามิสเตอร์เพมล่วงเรียบเลยนะครับ จอมมารก็ล่วงแต่จอมมารไม่มาแต่อาทิตย์แล้วจอมมารก็ล่วงรอบแรกเหมือนกันครับ
นะครับ
เจอใครตบไปว่ารอบแรกจอมมารเนี่ยเจอเซนโดยจอยป่ะ
แต่เอารอบที่แล้วอ๋อใช่ใช่ผมจดจวนหนึ่ง ผ่าน
ไม่น่าเชื่อว่าชิงคู่เดิมหรือว่าร้านพี่หมดยุคคนเก่งไปเสียแล้ว ต้องให้คนเก่าๆกลับมาสอนเด็กเล่นให้เด็กมันดู แต่พี่บอกเลยว่า ชุดเก่าพวกนี้จะเก่งกว่านะครับบอกเลยว่า จะเก่งกว่าจริงๆการเล่นลึกซึ้งกว่าเยอะ
เนี่ยมึงตีป่ะใช่ไหม
แต่ว่าภาควีไม่ต้องลึกซึ้งมากครับ เปิดทิกมาชนะครับง่ายๆ ใครได้ทิกเยอะกว่าชนะ ฟาดก่อนเลยปัก
สี่
ไม่ยอมครับเซนโดยจอยการ์ด
ว่าเช็คเลย
เอาปล่อยครับ
คีพอ
โอ้โหบอกแล้วใครได้คีเยอะกว่าชนะ
อุ้ย
ผ่าน
แต่กินเยอะกว่า
ไอ้นี่เยอะกว่าว่ะแต่อยู่ในหลุม
เยอะกว่า
แต่อยู่ในโรง ล่อไปสองเหลืองเลยเซนโดยจอย อาทิตย์แล้วก็จอยก็แพ้นะครับนี่เขาหวังจะแก้แค้นนะครับ เพื่อนคนเดียวเพื่อนห้องเดียวกันมานะครับตอนเรียนมัธยม
ก็มีไปนะ ไป
มิสเตอร์เพลนั่งอีทแอดอีทแอดเก้าอี้พี่ดัง
เข้าหนึ่งสวัสดหนึ่งรีไทาย
เอา retire ก่อนเลย เดี๋ยวเจอไคโร่ retire กลับเดี๋ยวจะหนาว
เข้าหนึ่ง
เขากับตัวเองไปหนึ่งครับ เรียกอะไรมา
ก่อนเขาครับ
ฟันเก้าหลุยฟันเก้ามา ก็ดีใจกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ที่ได้รู้ตัวตนตอนแพ้เชลซี
โซชาร์จ
เฮ้ยลิเวอร์พูลเจออะไรวะวันนี้ เจอหมูเจอฟูแล่มจำได้ หวังว่าคงจะชนะนะครับ
ข้อ อยู่แถวเดียวกันโซชาร์จอีก
แมนยูก็เสมอหมูไปทีแล้วโอ้ ปีนี้พรีเมียร์ได้แชมป์ไปแล้ว
10,000เหมือน
10,000ก่อนเลยตีวัน
มีโอกาสสี่ใบมากกว่า3,000
โอเค
ถามว่าอะไรนะจอย
ฮะ
กี้ถามว่าอะไรนะหรือไม่ได้ถาม
ไม่ถามพี่
ไม่ถามพูดดังๆหน่อย
ได้ฮะ
เครียดเฮ้ยเขาตีแล้วเอาไง
กำลังคิดอยู่
กำลังคิดอยู่นะครับ เมื่อกี้รอบรองเว้ยรอบรองนี่พี่เนวเจอกับโคนันมาไว้พี่เทนพอเล่นชนะเสร็จเฮ้ย
18,000สองคิ
ไม่ได้ใช้สมองแบบนี้มานานแล้ว
ฮิวได้พลังข้าง
โอเค
ชนะแล้วพูดได้นะครับนี่
คิพา
โอ้โห
อ่ะ21,000 31,000อันนี้เท่าไหร่18,000
ขอ 15,000
โดน
ผ่าน
เออ GS
โอ้โห
อ้าว
จีเอ็กซิส
อ้าว อย่างนี้มันก็ กฎการ GSC ของใหม่นะครับโอ้มว่าไงเมื่อก่อนเราต้องทิ้งเกรด4 2ใบแล้วก็ทิ้งมือ 2ใบใช่ไหมแต่เนี้ยไม่มีเกรด4นะครับต้องทำไง
ก็ทิ้งมือสอง เอามือออกสองครับ
เนี่ยนี่ครับนี่ไอ้จอยมันนั่งจำเว้ย <laughs> เซนโดยจอยมันจำเว้ย ไอ้นี่ก็หงายเวลา GSC ป่านนี้พี่เก็บขึ้นมือไปแล้วครับไม่ต้องหงายให้มันจำ
ไอสัตว์อะไรไม่ออกโอเค
เฮ้ยอย่า บอกกี่ใบ
เอาสามไป
การจะตกนะครับน้องๆล้างมือบ่อยๆ เดี๋ยวเราแข่ง V เสร็จเราก็จะแข่งพรีเมียมต่อ
อันนี้ใช้เอฟเฟกต์ เมื่อไร
เอามือออกก่อนเอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
บายบายไรอ๋อโอเค
มือออกให้เสร็จก่อน
เฮ้ย2ใบ2ใบ
มันเอาขึ้นมือก่อนค่อยไล่
2ใบทิ้งก่อนหนูเพิ่งกลับมาเล่นครับงงไอ้คู่นี้เล่นตั้งแต่สมัยไม่มี GX อะ ใครอยู่เกรด1ไม่มีเกรด2แล้วแช่ยาวอะเจ็บปวด
เออ
มาแล้ว
ออกจากเกมออกจากเกม
อ๋อหนึ่ง โซ่
ตะกี้ไล่กูออกเหรอ เมื่อกี้ไล่กูออกเหรอนี่มึงไปซะเลย
จน
ตัวอีกหนึ่งด้วยนี่แถมมึงมีจั่วเปล่าเซนโดยจอย ไล่เฉยๆไม่จั่วใช่ป่ะจอยเมื่อกี้เนี่ยของมันมีจั่วนะครับ
ไม่ช่วย
สี่
แอตแทกเท่าไหร่
18,000
18,000ครับ
เช็คเลย
เช็คเลยครับเหลืองไหม
รอ
ดอก
โอ้โหได้ดองครับ พลังข้าง เป็นแอตแทกเท่าไหร่ครับ
18,000เหมือนกันครับ
18,000ตีแวนครับยอมไหม ไม่ยอมไม่ยอมกาดด้วย15,000นะครับ
ไลท์
พี่กำลังเร่งส่งแล้วครับ Shopee Lazada พี่แฟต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 เนี่ย เย็นแล้วยังต้องรีบส่งเราต้องให้ทันวันนี้นะครับ ใครที่อยู่จังหวัดใกล้ๆก็จะได้พรุ่งนี้ไปเลยนะครับ Shopee Lazada พี่เนี่ย
สกิลออฟเฟกเขาหนึ่งหาไป
อ๋อดาบพิฆาตเล่ม22ออกแล้วนะครับทั้งพิเศษและธรรมดา ไม่มีใบใช่ไหม
กี่ใบ
อ๋อ
ใบไม่ออกไง
หกไป
ห้าหก
damage เท่าไหร่ damage สอง
สามใบสองใบ มีวัตเบตอยู่ในสนามบวกหมื่นนะเป็น21 31,000ตีแวน
นี้
อันนี้28ข้างนี้10,000มีเลกาสามสี่ใบโอ้ไม่ครับ
28เช็คมา
ไอ้นี้สาม ไม่มี10,000ตีแวน
15,000
อ่ะ ตีแวน28,000ไอ้33,000เพราะว่าคอมันจะกองของพอดี
โอเค จน ฮิวได้
โหผ่าน
เออจั่ว ไว้เป็นโอเวอร์ลอ
ฟอร์ส ตีครับตอนนี้ โตฟาสบวกหมื่น
ออกหมื่น สอง33,000 41,000แวน
411วัน
มี
ไอ้นี่8,000ฮะ
อ่าฮะ
ก็ลมแปด
สี่ใบ
การส่งของ Shopee Lazada พี่จะตัดรอบประมาณบ่าย 2นะครับ ถ้าอยากให้ส่งวันนี้และถึงพรุ่งนี้น้องต้องคลิกซื้อก่อนบ่าย 2นะครับ ถ้าบ่ายโมงก็ยังดีเพราะว่ามันจะต้องมีการตรวจสอบอีกครึ่งชั่วโมง ถ้าใครซื้อมาบ่ายโมงก็จะค่อนข้างชัวร์นะครับ แต่บ่าย 2ก็พยายามจะทำให้ถ้าซื้อบ่าย 2สั่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ Shopee พี่ Lazada พี่เนี่ย
เช็คเลยปล่อย
ทำไมไก่เอาปล่อยครับ
เปิด
พบ
ปึ๊บ
ไม่มีครับ
โอเคนะ
เขาหนึ่ง
แหวนลุกไหมครับ
วิ่งสองแวนลุก
เช็คกี่ได้ครับต่อไป
เดี๋ยวเช็คได้เดียว
ใช้เช็คหนึ่งได้นะครับเอาแล้วจอย ว่าไง
33,000แวน
33,000
ไม่กันแต่แรกนะพี่จอย เครียดครับเครียด
อันมือตอนนี้กี่ใบนะสี่
สี่
สี่ใบครับตึงครับตึง
ก็เป็นห้า
จื้อครับมีจื้อมีแจ๊ครับ เอาใครจื้อวะ
ปล่อยปล่อย
ใครจื้อ ปล่อยครับอ้าวไม่มีคีย์ครับ
เช็ค ชิ
โอเค
พลังวันนี้เราไม่เข้าอยู่ดีใช่ไหม8,000หมดเลย
เอาไปเอา
ตีไม่เข้าอยู่ดี ตีข้างได้ไหม
เดี๋ยวนี่
แล้วทำไมไม่โยนเขาเนี่ย
ลืมไป
ลืมรีบตำนานเรารีบ
อ่า
ตอนนั้นอ้าวเฮ้ยอยู่แม่เลยรีบเซนโดยจอยรีบนะครับ
อืม
เช็ค3ทีไม่มีเหลืองเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เศร้าจริงๆ
อืม
เช็คหมดยังเนี่ย
หนึ่งใบ
ทำไมใส่หน้าพี่
สองใบสามใบ
ใครเช็ค อันไหน
อ่ะฟอร์มารอน
แล้วอันไหน
แล้วก็สกิลเอาเฟสเขาหนึ่ง
แล้วนี่อะไรเนี่ย
หาบัตเตอร์เบด
อ่าฮะ
นี่ชุด สรุปว่าที่เป็นกล่องนี่เช็คหมดแล้วใช่ไหม
อืม
กี่ใบ
เอา สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่
โอเค
แล้วก็สกิลมารอนเมื่อมียูนิตลงแถวเดียวกันเขาหนึ่งจั่วหนึ่ง อมารอนบวก3,000
โอเค
อันนี้บวก5,000นะเพราะมันเป็นของ
อ่าฮะ
ตีแว่น31,000มีบัตเตอร์เบย์อยู่
พีจี
ย่อ พลังข้างนี้
อือฮึ
ตัวหนึ่ง ข้างนี้นะ
สรุปไม่เสร็จ2 ชิ้นใช่ไหมของเนี้ย
ข้างนี้ 21 31,000ตีแว่น
ข้างนี้
ทั้งหมดเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ข้างนี้
ที่ใส่กล่อง
เป็น
สอง
28
อันไหนบ้างเนี่ย
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่31,000ดิอันนี้บวก5,000มาใช่ไหมเป็น
แล้วก็บวกทิกหนึ่ง
ที่เป็นแยก world ใช่ไหม
ชิดหนึ่งเป็น
อันนี้ก็แยก world นะ
21 21 31 36ข้างนี้ 36ข้างนี้
GD 28 กับกฟ 13 เสร็จ
28 ตามที่เห็นเลย
โอเคเอาสามโดนไป36
ยังอ่ะ
อ่ะ28เลย โอเคผ่าน
รัดมือ
ครับตอนนี้เนวถามการ์ดบนมือน้องจอยแล้วนะครับว่ายังไงเอ่ย
ปิ่นถือสักผืนนี้ เอาละวันนี้ไปบ่อยๆไม่ได้เลยเขาไม่ให้แล้ว
ครับ เนวไลท์เป็น waterfall นะครับตอนนี้
ตั้งใจเสร็จ มาปิดนะ
เด้ง
เสร็จแล้ว
เก็บป่ะ
อะไรดีครับ
30,000 43
ซื้อเด็กดราก้อนบอล
5 51,000
ไม่ครับนะ
อืม
เอาพักชินไหมใช่กาก้าไหม
แวน
อิน
หรือดราก้อนแบบนี้
ไป51,000
ดราก้อนมีเพียบเลยครับน้องดราก้อนไหนอะ
เหมือน อ๋อมันลืมฟอส
เนี่ยดราก้อนทั้งนั้นเลย
มันลืม
ดราก้อน
ลืมฟอส
ฟอส
ดราก้อน
แปะแล้วครับ
แต่แล้ว 200
สตาร์ดราก้อน
ไม่หรอก
นี่ก็เป็นดราก้อน
มาฉันไม่เห็น
นี่สองใบนั่นนะสองใบมีบอสแล้วสองใบ
สองใบ
ก้า
ทำไมฉันไม่เห็น
เป็นเท่าไหร่
ทำไมฉันไม่เห็น
จาก skill อะ
51,000กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดแล้ว skill 51,000นะห้ามเก็บ
ฮะ
อย่า
ห้าม
เรียก
ห้าม PG ห้าม PG
sentinel ครับห้าม PG
ห้ามพีจี
เอาไหนเดี๋ยวบอกพี่แล้วกัน
51,000
หนูเข้าไปเรียกน้อง
เอาไหนเดี๋ยวพี่ดูครับ
33 43 53
ได้หนึ่ง
อันนี้ได้หนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ
ขอ15,000ถึง200 เป็นภาพกาโอ
53 15,000 2ได้
กาโอ 15,000 200 5,000ได้เดียว
นี่ได้เดียว
อันนี้ได้เดียว
ได้เดียวเท่าเดิม
ผมคอดกาโอก่อน
สองได้
สองได้
จำนะถ้าเกิดอีก5,000คือมิดแล้วใช่ไหม
5,000 ก็สองได้
ลืม
5,000 ก็ยังสองได้
อ๋อต้องหมื่นต้องหมื่นใช่ไหม
ต้องหมื่น ไอตัวมังกรสีดำๆ
โอ้โห
ไม่จะตาย
บอกสีไม่รู้นะครับมังกร อยู่กองไหนแล้วตา
สอง
มังกรมีประมาณ 30 ตัวเนาะ
สองได้
เขาคุณจับ
การ์ดมือสองเนี่ยเป็นสี่
วัดใช่ไหม
อืม
ภาคเอ็กบัส
เยอะเหรอ
มันเด็ก
มิดเลย
โอเค
ไม่ออก
เปิด
จบให้เข้า
สองนะครับ
ขี้เข่า เอ้ย18,000
หัวหนึ่ง
พอ
29,000
จั่ว
จอยการ์ดอยู่นะครับ รอบนี้
เป็นเดเบิล
อืม
ไปครับสวัสดไป
มันนี่ก็มีอะไรวะ
ไม่ใช่
อันนี้จอยไลท์เป็นโซเซเฟอร์
อันนี้บวกกัน
แล้วก็ใช้สกิลโซบาร์5
โอเค
บอก15,000
อือฮึ
มันชมแล้ว ตีไม่โซชาร์จ
ใครจะแยกส่วนอะไรไม่ต้องบอกผมดิ
เป็น
ผมไม่รู้หรอกว่าจะทำที่มันไม่แยก
21 51,000
51,000
เออก็สั้นๆไม่แยกส่วนนี่
เช็คเลยเช็คเลย
ลุกคิแวนพลังข้าง
ยังไง ก็ทำได้หมดเลยก็จบนะพูดอะไรไม่รู้แฟน
พี่พงษ์ถูกแล้ว
ผมจะแล้วพี่
ใครชนะเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
ไอ้เจ้าชนะ
กำลังขายของอ้าว
เต้นดู
ตำนานกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เซนโดยจอยกลับมาจนได้นี่โอ้โห เจ้าแห่งรอยัลคือเขานี่เองอ้าวแชมป์ตบมือรับแชมป์ใหม่หน่อยเร็ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ